เก็บตกงานมุทิตาจิตให้อ้ายทั้งสามคนนะคะ ที่ยายมอนไปร่วมงานมื้อวานนี้เนาะค่ะ ก็มีประเพณีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อที่จะเอิ้นขวัญให้กำลังใจให้ผู้เกษียณเนาะค่ะ ให้ขวัญเอ้ยขวัญมา อยู่ดีมีแฮง ต่อไปนี้ก็ไปเริ่มต้นชีวิตหลังเกษียณ ไปทำงานที่เจ้าของมัก หรือว่าพักผ่อนท่องเที่ยวตามใจหมวดอ้ายๆ เนาะ สำหรับยายมอนก็อีก 12 ปีค่ะ ก็มีการผูกข้อต่อแขนให้กำลังใจ แล้วก็มอบของที่ระลึกนะคะ ให้พี่ๆ ทั้งสามคนนะคะ แล้วก็มีน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ ที่ถ่ายโอนไป อบท. นะคะ ก็เป็นความฮักมั่นลึงแก่นกัน ทำงานนำกันมาหลายสิบปีนะคะ น้องๆ ก็มีการรำเชิญขวัญนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกัน มีมอบของชำร่วยของที่ระลึกกันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศภาพนิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ายายมอนไลฟ์สดเบิดมื้อล่ะค่ะ มื้อวานนี้ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเนาะค่ะ เพื่อจะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ยามคิดถึงก็มาเปิดเบิ่งบรรยากาศนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ชีวิตอ้ายมีแสงสว่างดุจแสงเทียน แสงโทรศัพท์ที่ส่องให้เนาะค่ะเนาะ ให้แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้หมวดน้องๆ ซึ่งสิก้าวไปสู่เส้นทาง 61 คืออ้ายเด้อค่ะ